สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนมาจ้าวันนี้ทำอาหารให้สามีกับลูกสาวจ้าเพื่อนๆเขาอยากกินไข่พะโล้เนาะจอยก็ได้หมัก หมูสามชั้นแล้วก็ไข่ไข่ต้มอะนะหมักไว้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วเพื่อนๆถ้าหมักออกมานะเนี่ยสีสันเขาก็จะออกดำๆอย่างเงี้ยนะเพื่อนๆนะ อ่ะสีสีดำอันนี้ก็ออกสีน้ำตรงน้ำตาลดำๆคล้ำๆอย่างเงี้ยนะจ้ะ ถ้าหมักเอาไว้ข้ามคืนนะจะหมักกับซีอิ๊วดำนะเพื่อนๆนะซีอิ๊วดำ หมักหมักทิ้งไว้เลยถ้าเราจะทำพะโล้อะถ้าใครไม่มีเวลาก็หมักสักประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีก็ได้เพื่อนแต่จอยหมักไว้ข้ามคืนเลยจ้ะ นะจอยก็ใช้ง่ายๆจ้ะผงพะโล้จอยก็ใช้เนี่ยจ้ะของ รสดีเนี่ยจ้ะอันนี้มันเข้มข้นไงนะ จอยก็ชอบใช้ยี่ห้อนี้ ไม่ได้โฆษณาให้เขานะเพื่อนๆนะแค่บอกว่าอันไหนมันทำง่ายทำสะดวกก็ใช้แบบที่เราสะดวกก็จ้ะแล้วก็ไอ้ไอ้ดอกไอ้เนี่ยเขาเรียกสไตล์สักอย่างนะ เออเนี่ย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 นะ เมื่อก่อนไม่รู้เพื่อน นะไปเรียกดอกอะไรนะดอกจันดอกจันอยู่เพื่อน <laughs> มันไม่ใช่ดอกจันเนาะมันเรียกดอกโป๊ยกั๊กเหรอนั่นแหละ จอยก็ใช้ไอ้นี้จ้ะแต่ไม่มีไม้เนี่ยไม้ที่แบบน้ำหอมอะ่ะเออที่เป็นเป็นท่อนๆน้ำหอมไม่มีก็ใช้แต่ตัวนี้เอาจ้ะนะปรุงรสด้วยเกลือ แล้วก็ซีอิ๊วดำหวานจ้ะนะซีอิ๊วดำมันอย่างหนึ่งนะเพื่อนๆนะอันนี้คือซีอิ๊วดำหวาน ตัวนี้ซีอิ๊วดำหวาน เพิ่มสีดำแล้วก็เพิ่มความหวานโดยที่ไม่ต้องใส่น้ำตาลเยอะก็อันนี้ก็ออกหวานๆแล้วจ้ะ เติมรสความหวานนิดหน่อยด้วยน้ำตาลถ้าไม่ไม่หวานพอแล้วแต่ คือรสชาติอ่ะคือเราทำตามใจ คนกินเลยจ้ะนะเหมือนเพื่อนๆชอบกินรสหวานมากก็ใส่หวานมากชอบหวานน้อยก็ลดปริมาณน้ำตาลลงจ้ะนะแล้วแต่เพื่อนๆสะดวกว่าจะกินรสแบบไหนนะของจอยจอยก็ทำตามตามใจคนกินในภายในบ้านนี่แหละจ้ะเขาชอบรสไม่หวานมากนะไม่หวานมากแล้วก็ไม่ได้จืดมากนะเพื่อนๆ โอเคจ้ะมาดูกันว่า จอยทำในสไตล์ของจอยจอยทำแบบไหนเพื่อนๆอันนี้ให้ให้ดูใกล้ๆอีกรอบนะเพื่อนๆนี่เป็นอย่างนี้จ้ะจอยไม่มีไข่เป็ดไงเพื่อนๆจอยใช้ไข่ไก่นะ นะไข่ไก่หมูจอยก็กะปริมาณเอาจ้ะไม่เคยตวงไม่เคยชั่งไม่อะไรทั้งนั้นนะจ๊ะนะทำแบบง่ายๆอยากกินเยอะก็ทำเยอะอยากกินน้อยก็ทำน้อยจ้ะ นี่ เครื่องปรุงก็ประมาณนี้จ้ะ ใส่น้ำมันพืชลงไปจ้ะ สูตรของจอยจะไม่ใส่กระเทียมสับนะเพื่อนๆนะ มันมากเกินไปจ้ะ นี่ใส่อย่างนี้ จอยลืมบอกไปจอยมีรากผักชีด้วยจ้ะนะใส่รากผักชีไปด้วย อันนี้ไม่ต้องรอให้เขาร้อนจ้ะใส่หมูลงไปเลย เราจะผัดหมูกับน้ำมันก่อนจ้ะ ใส่รากผักชีลงไปจ้ะคนจ้ะ ใส่น้ำลงไปจ้ะ ไม่ต้องผัดให้สุกมาก เนื้อมันจะแข็ง ใส่ประมาณสองจักนี่เลยจ้ะ ใส่นี่ลงไปจ้ะเนี่ย ใส่ลงไปเลย ผงจ้ะ รสดีใส่หมดเลยจ้ะ ผงพะโล้รสดีนะเพื่อนๆนะ ใส่เกลือลงไปจ้า ใส่น้ำตาลลงไปจ้า ชอบหวานมากหวานน้อยใส่ลงไปเลยจ้า ซีอิ๊วดำหวานจ้า ถ้าสีมันดำมากแล้วก็ไม่ต้องเติมก็ได้จ้ะนะ แล้วแต่แบบเพื่อนๆจะสะดวก อยากให้มันสีเข้มอีกก็ใส่ตัวนี้ลงไปจ้ะ ใส่ไข่ลงไปจ้ะ ถ้าเป็นไข่เป็ดแต่มันจะเหนียวดีเพื่อนๆ ทั้งเหนียวทั้งมันนะเพื่อนๆนะ ไข่เป็ดช่วงนี้ที่อังกฤษอะช่วงหน้าหนาวจะไม่ค่อยมีขายจ้ะ เพราะว่าเป็ดไม่ค่อยไม่ค่อยออกไข่นะเพื่อนๆนะ เป็ดเป็ดจะไม่ค่อยออกไข่ช่วงหน้าหนาว เพราะว่าไอ้นี่เขาบอกจ้ะ คนขายไข่เขาบอกจอยเนาะ คนขายไข่ไก่ในตลาดนัดเขาจะบอกจ้ะว่าเป็ดจะไม่ค่อยออกไข่ในช่วงหน้าหนาว แต่ช่วงหน้าร้อนนะเป็ดจะวางจะออกไข่ดีจ้ะ สภาพอากาศด้วยเพื่อนๆ ทำให้เป็ดมันแบบ พักผ่อน ตักฟองทิ้งจ้ะ จอยก็ปรุงแค่นี้นะเพื่อนๆนะมีเกลือน้ำตาล แล้วก็ผงรสดีจ้ะไม่ใส่น้ำมันหงน้ำมันหอยหรือ ซีอิ๊วคงซีอิ๊วขาวทั้งนั้นจ้ะเพราะว่ามันเข้มข้นแล้วไง พริกไทยก็ไม่ใส่จ้ะ นะส่วนใหญ่เขาจะผัดหมู นะเขาจะตำกระเทียมพริกไทยรากรากสามเกลือจ้ะรากผักชีกระเทียมพริกไทย แล้วก็เอาไปผัดก่อนที่เขาจะจะทำมันเนาะสูตรโบราณอะ นำกระเทียมพริกไทย รากผักชี ผัดกับน้ำมันพืชแล้วก็เอา หมูสามชั้นลงไปผัดจ้ะ แล้วเขาก็จะเติมเขาก็จะปรุงรสด้วย ซีอิ๊วขาวน้ำมันหอย แล้วก็รสดีแล้วก็เขาก็ใส่ผงพะโล้พะโล้ของเขาเพื่อนๆยุ่งยากอยู่ ถ้ามีถ้าอยู่ต่างแดนแล้วเครื่องไม่ครบมันจะยุ่งยากไงถ้าอยู่เมืองไทยมันหาเครื่องง่ายไงเพื่อนๆอยู่ต่างแดนมันหาเครื่องยาก อันนี้ก็ต้มไปเรื่อยๆจ้ะนะตุ๋นตุ๋นหมูไปเรื่อยๆจ้ะ ผักชีเพื่อนๆอันนี้ซื้อก็แบบกระถางมาจ้ะนะ เนี่ยกระถางเงี้ย ใส่น้ำสักนิดนึงเพื่อนๆเออมันจะเหี่ยวแล้วเนี่ย อืมรดน้ำ อ่ะ เดือดเปิดฝาเลยจ้ะ มันเดือดมันก็กระเด็นไปทั่วเพื่อนเอ้ย ตุ๋นไปเรื่อยๆแล้วก็สุกไม่ต้องไปคนมันจะคนไปคนมาไข่แตกหมด แทนที่ได้กินไข่เป็นลูกนะมุ่นเลย นี่ผักชี ไม่ได้ไม่ได้ปลูกนะเพื่อนๆนะอันนี้ซื้อเข้ามา อันที่ซื้อมาเพราะว่าแบบที่ว่าเขาตัดเป็นเป็นกำๆอ่ะมันหมดมันเหลือแต่เป็นกระถางก็เลยเอามาแบบนี้ เมนูเนี่ย ครอบครัวชอบจ้ะ ต้มขาหมูก็เหมือนกัน ตักฟองทิ้งจ้ะ ฟองที่มันลอยๆขึ้นมาเป็นฟองๆอ่ะเพื่อนๆตักทิ้งพยายามตักทิ้ง ย่าจอยเขาไม่ค่อยเขาไม่กินนะเพื่อนๆไอ้ไอ้ต้มขาหมูไอ้ต้มไอ้เนี่ย พะโล้พะโล้เนี่ยเขาไม่ค่อยกินนะเพื่อนๆมันหวานย่าจอยเขาไม่ค่อยชอบกินของหวานเพื่อนๆเขาไม่ค่อยชอบเมนูอะไรหวานๆเนี่ยเมเมนูที่แม่ย่าจอยชอบสุดๆก็คือไก่ผัดขิงจ้ะไก่ผัดขิงกุ้งผัดขิงหมูผัดขิง นะอะไรที่เป็นแบบว่าสมุนไพรอ่ะเพื่อนๆที่มีแบบพวกขิงพวกอะไรรวมด้วยนะย่าจะชอบจ้ะ นะจ๊ะนะย่าชอบอย่างนั้นแล้วย่าก็ชอบพวก ต้มข่าไก่อย่างเงี้ยต้มข่าไก่ต้มยำเขาไม่กินมันเผ็ดเกินนะย่าไม่ไม่ค่อยชอบต้มยำจ้ะนะกินได้แต่ไม่ชอบ คือถามว่ากินได้ไม่กินได้หมดแล้วแหละแต่ไม่ชอบปลาร้านี่ไม่ชอบนะน้ำพริกน้ำพริกอะไรเงี้ยจะไม่ค่อยชอบถ้าน้ำพริกน้ำพริกอ่องแกกินจ้ะนะน้ำพริกอ่องแกกินย่า แล้วก็แกงเขียวหวานแกงพะแนงแกกินแกงฮังเลแกกินแกงมัสมั่นก็กินจ้ะแต่ส่วนใหญ่บ้านจอยก็จะไม่ค่อยชอบกินแกงมัสมั่นนะเพื่อนๆนะไม่ค่อยชอบกันจ้ะมัสมั่นนี่ไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ถ้าที่ชอบกินที่สุดนะคนภายในครอบครัวนะญาติพี่น้องผัวเนี่ย ชอบกินแกงฮังเล แกงเผ็ดแกงพะแนงแกงเขียวหวาน อะไรประมาณเนี้ยจ้ะนะแล้วก็ ข้าวขาหมูจะกินผัดตะเภาอย่างเงี้ยแต่ไก่ผัดขิง เมนูอันไหนที่แบบผัดไทยก็ ก็กินได้แต่อย่าหวานมากนะ คือก็เลือกกินกันอยู่ แต่เมนูอย่างอื่นที่บางทีเพื่อนๆบอกว่าให้ทำให้แนะนำให้ทำให้ย่ากินอ่ะคือจอยเคยทำให้เขากินแล้วเพื่อนๆเขาไม่ชอบนะเขาไม่ชอบเขาไม่กินเราจะไปทำให้มันเปลืองสิ้นเปลืองเงินทองทำไมเพื่อนๆของมันก็แพงเนาะที่นี่เนาะเราจะมาแบบคิดว่าเราอยากให้เขาลองนู่นลองนี่น่ะคือเขาไม่กินจ้ะนะคะเขาบอกไม่กินก็คือไม่กิน ก๋วยเตี๋ยวย่าก็กินซุกี้ก็กินจ้ะถ้าจอยทำนะ พวกซุกี้พวกก๋วยเตี๋ยวอย่างเงี้ยกินกันอยู่ แต่ว่าของหวานๆเขาไม่ค่อยเท่าไหร่ของทอดก็กินได้นิดหน่อยไม่มากเพราะย่ากับแกก็นะไม่ค่อยชอบกินของทอดของอะไรอยู่แล้วส่วนใหญ่อะถ้าไปเมืองไทยกับจอยอะย่าจะซื้อแต่ผลไม้เพื่อนๆเพราะว่าที่ปากช่องเนาะที่ปากช่องที่อำเภอมวกเหล็กกลางดงกลางดงอะจะแวะซื้อผลไม้กันอยู่แล้วนะแถบที่จอยอยู่นะจอยเป็นคนจังหวัดสระบุรีนะจอยจะบอกไว้อีกรอบจอยเป็นคนจังหวัดสระบุรีจ้ะแต่ว่า ตำบลที่จอยอยู่อ่ะมันติดกับเขตปากช่องนะมันติดกับเขตปากช่องจอยเลยสะดวกที่จะไปตลาดปากช่องมากกว่าจะไปสระบุรีเพราะว่า จาก ตำบลที่จอยอยู่กับสระบุรีมันไกลกันมากเพื่อนๆนะไกลกันมากนะ ก็เหมือนกับว่า เขตชายแดนพูดง่ายๆเพื่อนๆเขตชายแดนอย่างเงี้ยติดกับเขตชายแดนอ่ะพูดง่ายๆนะแต่ไม่ไม่ใช่เป็นคนจังไม่ใช่เป็นคนโคราชจ้ะไม่ใช่เป็นคนจังหวัดโคราชจอยเป็นคนจังหวัดสระบุรีโดยกำเนิดจ้ะนะโดยกำเนิดเลย ก็คลอดที่จังหวัดสระบุรีลืนตามองโลกก็จังหวัดสระบุรีจ้ะอยู่อำเภอมวกเหล็กจอยอยู่อำเภอมวกเหล็กนะเพื่อนๆนะแต่ตำบลที่จอยอยู่อ่ะมันติดกับไอ้นี่ไง มันติดกับเขตปากช่อง แล้วก็ติดกับเขตลพบุรีจ้ะนะถ้าใครเคยไปอำเภอวังม่วงนะใครรู้จักวังม่วงไหม วังม่วงถ้าข้ามถ้าข้ามสะพานมันจะมีสะพานเชื่อมต่อจากวังม่วงไปลพบุรีเนาะอะไรจ้ะ ก็ไม่ไกลกันนะเพราะว่าจอยไปหาหมอถ้าว่าใช้บัตรทงบัตรทองเนาะพูดถึงนะถ้า รักษาแบบตามเขตของเราพื้นที่ของเราก็คือ ต้องไป อำเภอวังม่วงใกล้สุดจ้ะนะ โรงพยาบาลวังม่วงนี่คือใกล้บ้านสุดๆนะ แต่ว่าถ้าข้ามเขตใกล้ใกล้ข้ามเขตถ้าใกล้สุดก็คือปากช่องจอยไปคลอดลูกก็คือคืออำเภอปากช่องจ้ะคลอดลูกคลอดอะไรเงี้ยส่วนใหญ่เขาจะไปปากช่องกันไงเพราะว่าโรงพยาบาลปากช่องเครื่องเครื่องมือมันครบ นะที่จอยไปคลอดลูกก็คลอดที่ ที่ปากช่องจ้ะนะไม่เคยไปคลอดที่ที่ที่วังม่วงเพราะว่า เครื่องมือไม่ครบเผื่อเกิดอะไรขึ้นเนี่ยก็ต้องส่งไปไกลอ่ะเพื่อนๆอ่าจ้ะนะบอกบอกเอาไว้เดี๋ยวถามไงเพราะว่ามีคนใหม่ๆมาเขาก็ถามกันเนาะ ควันเพื่อนๆเลย เปิดอันนี้ไม่ได้เราจะเปิดแล้วเพื่อนๆไม่ได้ยินอะไรอ่ะเสียงดังมีแต่พัดลมดัง ตักทิ้งฟองจะฟอง ขยันตัดตักทิ้งค่ะ เดี๋ยวก็นุ่มจ้ะเพราะว่ามันมีมันเยอะไงหมูสามชั้นมันมันเยอะมันจะทำให้เนื้อเนื้อนุ่มเร็วเพื่อนๆเดี๋ยวมาดูกันตอนสุกนี่จ้ะสุกแล้วจ้ะเพื่อนๆน้ำจากที่เยอะก็ลดเหลือแค่นี้นะไม่ต้องเอาน้ำเยอะมากมาย นี่หน้าตาก็ประมาณนี้จ้ะ ไข่พะโล้ให้พี่แอนดี้กับน้องแอนไม้ก็ชอบนะเพื่อนเมนูเมนูนี้น้องไม้ชอบจ้ะ โรยด้วยผักชีจ้ะนะใส่ลงไปนะ ประมาณนี้จ้ะเพื่อนๆ จ้ะเมนูวันนี้ก็แค่นี้เพื่อนๆเนาะยังไงก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้ะขอบคุณค่ะ